มันตามมึงอยู่มันตามมึงอยู่
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ตามโอ้ยเหี้ย
เฮ้ยใครเลาะป่าอยู่ระวังให้ดี
ไอ้มึงดู Slender ดิแม่งลอยอยู่บนฟ้า
โอ้โห
เฮ้ยมันไปหาใครวะใครเลาะป่าอยู่วะน่ะ
กูไอ้เหี้ย still alive
เอาเว้ยเอาเว้ย ของจริงเลยเฮ้ยเอ้ย
คนลุกเลย
มันจะเดินอยู่ตรงโดมอะโดมอะ
อุ้ยโดนพ่อมึงนี่เหี้ยก็กูนี่
เฮ้ยในโดมมันมีกระดาษอยู่ทำไมมึงไม่เก็บวะเมื่อกี้กูเห็นอยู่แป๊บ
ช่างแม่มันเลยกูไม่สนแล้วกระดาษโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย
Slender อยู่ไหนมาบอกฉันที
เอ้ากูกลับมาตรงโดมทำไมเนี่ย
เฮ้ยเห็นแสงไฟปะเอ้ยมันอยู่ตรงคอนเทนเนอร์ใครอยู่คอนเทนเนอร์
โอ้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  มึงอย่าพูดดิเหี้ย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม Mr. Octopus นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Garry's Mod กันนะครับ อยู่ในโหมดอะไรวะลืม
Stop it Slender
Stop is Slender โอเค
หยุดนะอีดอก Slender นะฮะมันแปลอย่างนี้
วันนี้ก็อยู่กับคุณ IceSeed Gamer นะครับ
ยาฮูฮู
ใครที่ยังไม่กด
ไอ้แม็กมึงอยู่
ดอกมาร์กไปไหน
subscribe ก็ไปกดนะฮะ
ไหนเนี่ย
ไม่บอก
โอเค วันนี้ผมก็เป็น
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้
ตัว Slender นะฮะ
เลือด
Slender
ทุกคนอยู่ไหน
ใครอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ทุกคน
ไม่ต้องมาหากูหาไอ้มาร์คไอ้มาร์คนู่นมาร์คอยู่ไหนวะไปหามาร์คกันมาหามาร์คกัน
ไม่รู้ดิเหี้ยกูหลงอยู่เนี่ย
ใครเดิน
เฮ้ยเดี๋ยว
คนเดียวอ่ะใครอยู่คนเดียวอ่ะ
เฮ้ยชิบหายแล้วอย่าไปหามันอย่าไปหามัน
กูปะวะ
ใครอยู่
เฮ้ยไอ้มาทางนี้ไอ้มา
เฮ้ยกูเห็นมึงอะ error กูเห็นมึง error อยู่อะมาร์ค
อุ้ย
มาแม็กอยู่ไหน
อุ้ย
แม็ก
เอ๊ะ โอ้อุ้ยมัน
แม็กอยู่ไหนอุ้ยอุ้ย
อะไรตายเหรอ
ยัง เราไม่ตายง่ายๆหรอก
อย่าทำกูอย่างนี้ แม็กอยู่ไหนวะ แม็ก
โอ้มันไม่
อะไรกันบ้าง
I see you
โอ้
แม็กตายแล้วเหรอ ยังนี่แม็กอยู่ไหนวะอยู่รวมกันเราอยู่แยกกันเราตายทีละตัวเลยนะเว้ย
กูตายแล้วครับ
เหี้ยเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ยอุ้ย โอ้โหเต็มหน้าเต็มตาเลย คุยเลย Slender ตัวกูได้นะกูมีไฟฉายอุ้ยเสียงอะไรด้านซ้าย
คลิกขวาเลยคลิกขวาเลย
ไม่เอา
เอาเมื่อกี้มันขึ้น
ไม่เอาอย่าคลิกไม่เอามันอยู่ด้านซ้ายกูเนี่ยกูเห็นได้ยินเสียงฝีเท้าอยู่ มาร์คเราก็เป็นอาร์คเราก็เป็นเพื่อนกันมานานเหลือเกินประมาณ 8,000 ล้านปีแล้วอย่าเราก็เลย เฮ้ยเจอกระดาษว่ะของจริงเลย เสร็จกูแดงแต่เด้อหัวขวดโอ้โห คุยไอ้หน้าขาวไอ้เหี้ยไอ้KODOMOไอ้เจ็ดแม่ ปิดไฟเดินแล้วจะเอ๋ จะเอโอ้ยโอ้ เย้ยไอ้แป้งเด็กตางูผมรู้มึงก็ใช้โอ้ยแม่งไม่น่าหัน
ฉันจะหลอกหลอนเธอ
มันนี่วันที่กูจะหันไปอีกแล้วเพื่อน จำคำนี้ไว้เลยวันดีเห็นไหมไม่มี กระจอกมาก
ปล่อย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 มันไปก่อนปล่อยมันไปก่อน
เพื่อน
อุ้ยเฮ้ยด้านขวาด้านขวาได้ยินเสียงจากด้านขวา
เออ
วิญญาณที่อะไรแม่งมีเสียงเดินวะ
เอาละครับตอนนี้
เฮ้ยอย่าทำกูดี
ยัง
อย่า อุ้ยอุ้ยเฮ้ยไฟดับไฟดับไฟ
เอาละ ตอนนี้เขาก็ได้
เหี้ยเลยไฟดับ
เปิด เปิด
เดินเข้ามาแล้วเขาก็เดินเข้ามาแล้วตอนนี้นะฮะโอ้โห
เปิด ถึงอุ้ย
เออ
จะเอ๋เอ้ยไม่มีแล้ว
เหี้ยไม่ดัง
ไม่มีแล้วเว้ยไอ้ด้านซ้ายกูได้ยินเสียงอยู่
แม่งเดินวนไปวนมาอยู่กับที่
กลัวตำนานน่ะ กลัวนายพรานกลัวมีธนูไอ้สัส
เหี้ยมันเล่นยากนะแบบมันเล็กๆเองอ่ะ
โอ้ยเหี้ยธนูช่วยอะไรไม่ได้แล้ว กูของจริงอะมึงอะของปลอมมึงอะไอKODOMOไอ้สัส
การเล่นเป็น Slender แม่งโคตรสะใจอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอสัตว์ใกล้ๆ
รู้เลยมันเนี่ย่
แฮ
ไม่โดนเอ้ย
แอเอ้ยเกือบ
จบรอบแรกแล้ว
ใครเป็นใครเป็น
ไอ้แม็กไอ้
เรียบร้อย
อ้าว
เฮ้ยไออาร์อาร์
เฮ้ยว่าไงเพื่อน
เฮ้ย
อักอัก
ไอ้อยู่ไหนไอ้
เยี่ยม
มึงอยู่ไหน
ไหนวะไหน อยู่ไหน
กูอยู่ตรงคอนเทนเนอร์
โอ้โห
เอ้ยกูไปบอกมันทำไมวะเฮีย
อ้าวแล้วมึงไปบอกทำไมอ่ะ
เฮียแล้ว
แม็กกูว่ามึงกับกูก็เป็นเพื่อนกันมานานตั้งแต่ม.3 นะเว้ยเพื่อน
ใครอยู่คนเดียวเอ่ย
ไอไง
ไม่ใช่กูแล้วมึงอะจำผิดคนไอ้สัสกูนายพราน
กูอยู่กับไออาร์อะ มึงจะเอากูใช่ไหมแม็กกูกับมึงก็เป็นเพื่อนกันได้สักพักหนึ่งแล้วนะ
สักพักหนึ่ง
พูดหลังเฮียไปแล้วไปแล้ว
ก็รู้ๆกันอยู่
โอ้ย
ไปแล้ว
เฮียไปแล้ว
อาร์คมาอาร์คมา
เฮ้ย พวกมึงอยู่ไหนวะเหี้ย
โอ้
มาไอ้
กูจะหาพวกมึงอะ
ไอ้
มาไอ้เดี๋ยวกูพาไป
ฮะโอ้ยมึงไม่ต้องมาพากูได้เหี้ยมึงเกรงใจว่ะ กูเดินหาเองก็ได้
ไอ้เหี้ยอาร์คแม่งเดินไม่เกรงใจเลยสัตว์
กูนายพรานไอ้สัตว์จำไว้
หวัดดีชาว
ใช่
Gamer ทุกคนด้วยนะฮะ
เนี่ยพูดอย่างเงี้ยไม่ต้องมาอยู่ข้างๆกูแน่นอนเลยเฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันอะไอ้เหี้ยทางตัน
มึงเดี๋ยว มันทิ้ง ไว้สักพักแบตมันก็ได้แล้ว
ไอ้อยู่ไหนไอ้
อุ้ย อุ้ยไอ้แม็กมึงอย่างเงียบดิไอ้เหี้ยไอ้KODOMOไอ้สัตว์
ได้มากัน
ไม่รู้ว่ากูอยู่กับอาร์คกูปลอดภัย
เฮียน่ากลัว
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ไหนวะเฮ้ยกูเจอแท้งน่ะ
แทงอ้าวไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยกองสันกองสัน
โอ้โห
อู
ต้องดับไฟดับไฟ
้
อุ้ยหลุมศพ
ดับไฟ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 ดับ
กูเจอหลุมศพ
นี่ยิง นี่เดินไปเดินไปกูเห็นมึงอยู่
เออ โอ้อะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ย
กดเปิดยังเปิดยัง
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนอะ
เงียบไปเงียบไปเงียบไปอย่าพูดดังอย่าพูด
Slender แม่งโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอ้า อู้ กูเดินออกแล้วกูเดินออกแล้ว
ใครตัวส้มใครตัวส้ม
เฮ้ยกูตัวสีอะไร
ไอรอนแมนไอรอนแมน
เฮ้ยใช่กูหรือเปล่า เฮ้ยใครเดินวิ่งแล้วน่ะเอาวันนี้ไอรอนแมน
โอ้ไอรอนแมนโอ้ดิ
พอไอรอนแมนไอ้เหี้ยแม่งหามึงแล้วอะ
โอ้ยไอ้เหี้ยเดินวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้ งูมันดูดแบตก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 ู โอ้ ไอ้หน้าขาว
เอาตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
กากจังวะดูกูได้กูอะนายพรานไม่เคยตาย
เดี๋ยวใครยังรอดบ้างไหนไอ้อาร์ครอดนะ
กูรอดอยู่
เอ้าไอ้เหี้ยรอดก็ไม่บอกกูนะ
ไฟดับไฟดับไอ้เหี้ยไฟดับโอ๊ยอย่าหลอกกูเลยกูขอร้อง
เฮ้ยกูเจอแฝงไฟใครวะเนี่ย เปิด ดิไฟเปิด โอเค บอกแล้วใช้ถ่านไฟฉายตากบ
โอ้ย
อุ้ยแหลก เอาละครับ
ไอ้เอาไอ้ มึงดูศพกูทำไม
อ๋อก็แดงดิกูว่าไอ้ถึงเนี่ยกูเริ่มกลัวถึงแล้วนะ ไม่
ไอ้อาร์ไอ้อาร์ไอ้อาร์ ไอ้อาร์โดนแล้วไอ้อาร์โดนเลย
มึงอย่าถึงดิเหี้ย
ไอ้แม็กจะทำยังไงไอ้แม็กจะทำยังไง
เอาแล้วตอนนี้คาดว่า คุณอาร์คกำลังจะโดน Slender ตุยตูดแน่นอนเลย
เอ้าไอ้เหี้ย Slender warp หายไปไหน
เหนื่อย
มันต้องมีกระดาษบ้าง
เราก็ได้ติดตามอาร์คอยู่นะครับ
กูหยอกมึงหลอกเลยมาหลอกกูดิ
ข้างหน้าเลย
ไอ้เหี้ยหยอก
หน้า
เหมือนกูจะวนไปที่เดิม
และแล้ว
อุ้ยอะไรดำ
และแล้วตอนนี้ก็เหลือคุณไอซ์
เหี้ยแล้ว
ครับผม
พวกมึงขยันตายแล้วนะ
เจอไม่ได้
ช่วยไม่ได้เว้ย
โค Slender กากากูบอกให้เลย กูมีธนู ที่อยู่กลางใต้กางเกง เนี่ยกูเดิน
Slender Man กระโดดซิกแซกไปไหนที่ มึงดูกล้องกูดิ
ถึง
กูอยากดูกล้องมึงบ้างอ่ะเพื่อน
เลยแม็กเลย นั่นแหละ
อุ้ยอะไรตึงๆข้างๆอ่ะ ผมจะบอกเลยนะครับว่า Slender Man นี่ กากนะเขาเรียกว่า noob นะทีมมัน noob มาก จะเอไม่มี กากว่าโห
ได้เลยไอ้ได้เลย
มีหนักกว่านี้ไหม เสียงมึงกล้าหาญมาอุ้ยหนักมามันมาแล้วสวัสดีจ้ะ อุ้ยเฮ้ยไฟดับไปแล้วไปแล้วบอกใช้ถ่านไฟฉายตะกบแบต power bank อยู่ไหนโอเคมาแล้ว โอเคเจอหลุมศพนะน่าจะเป็นศพคุณมาร์คนะครับผม
ใช่คุณมาร์ค
โอ้โหมาร์คหน้าขาวมากเลยครับ จะเอจะเอ
เอ้าเอ้าคุณไนท์ไหนคุณบอกว่าคุณไม่กลัวไงครับ
จะเอ กระจอกโอ้เพื่อนกัน Slender เมื่อก่อนยังกินชาด้วยกันอยู่เลยใช่ไหมเพื่อน
อ๋อเยเดอร์ เยเดอร์
ถึงมึงจะไม่มีปากก็ตาม ไปแล้ววู้ฮู้
เฮ้ย
ไม่ได้มาจอมันสั่นวะ
อืม
อาจจะเป็นพลังงานก็เป็นได้ โอ้ยเฉย
มาเปล่าใครกว่า
มึงฆ่ากูเลยดีกว่า
แม่งตัวแดงแล้ว ไม่เอาอ่ะชอบให้อยู่แบบทรมานอย่างนี้
กูว่า โอ้ยปล่อยกูไปเถอะ
อยู่เก้
เนี่ยกูอยู่ตรงเนี่ยต้นมะขามต้นเดิมเลยมึงมาเลยอุ้ย
มันก็อยู่ตรงหน้ามึงแหละไอ้เหี้ยมันไม่ได้ไปไหนหรอก
โอ้โห
ใครเป็นต่อไปใครเป็น
ภาษาพอสม
อ้าว
กูเป็นคนอีกแล้วแล้วอยู่ไหนกันเนี่ย
อ้าว อีอี
อ้าว
อีอี
กูอยู่คนเดียวอีกแล้ว
แล้วมันนี้ก็มาอยู่กับรายการแกล้งคนกันเถอะนะครับกับ
กูอยู่
Slender เจ้าเก่า
เดี๋ยว
จะ
ใจเย็นด้วย
ไอ้
โขเลยเหรอ
ทำไมจอมันสั่น
ไอ้
เอาแล้วเอาแล้ว
มึงต้องหลอกกูคนสุดท้ายเพราะกูหลอกมึงเป็นคนสุดท้าย
ใช่อ๋อเท่าเทียมใช่ไหมได้เลยเพื่อนเดี๋ยวไปเปลี่ยนเป้าหมายแป๊บนึง
เออ
ไม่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 
ไม่ เอาเลยครับ เอาเลยครับ
ไอ้หลอกกูเสร็จหลอกไอ้แม็กแล้วก็หลอกแม็กไอ้มาคนสุดท้าย
โอ้ยเหี้ย
เออ
เออใช่
อย่าเลยสัตว์ขอกูคนสุดท้ายเถอะ
เออ
ไอ้มาเป็นอะไรนะไอรอนแมนป่ะ
เอ้ยไม่ใช่กูขอกูคนแรกก็ได้
เอ้า เฮ้ยมาของสุดท้ายเว้ย
ได้เลยเพื่อนเรา
ไม่ใช่กูพูดเล่น
ให้เพื่อนเสมอใช่ไม่
อุ้ยอ่ะเพื่อน
อ้าว
โอ้โหกล้องสั่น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 
อุ้ยแหลกแหลก
อู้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 ไฟดับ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 โอ้ย
สั่นทางตันไหมเนี่ย
โอ้ยไอรอนแมนไอรอนแมน
วันนี้
โอ้โห กูไปเลย
ไหน
แป๊บโทรศัพท์เข้า
ไหนวะ
ไม่เห็นล็อกกูไม่ได้อยู่แถวมึง เฮ้ยเนี่ยลองหันหลังไว้ไม่เห็นหรอก
โอ้โห สวัสดีเพื่อน
เฮ้ยโอ้ไง
เราก็เป็นเพื่อนไอ้ชาขายเลยสัตว์เลย
นี่เลยได้ไหม
เดี๋ยว
มาร์กอยู่ไหนกูจะไปหามึง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้กูไม่รู้กูหลงแล้ว
มาร์ค มาร์ค กูจะไปหามึง
ฮะ
อยู่ไหนใครก็ได้หลอกกูจี
ยากตอนนั้น
ไม่เอาแล้ว
เอ้ยเลี้ยงไอ้มาร์กเอาไว้ จัดการตัวอื่นก่อนดีกว่า
เลี้ยงมาเอาไว้เว้ย จัดการกู
เออขอไอ้อาร์คหน่อยได้ไหมเลือดของกูก็เหลือน้อยแล้วนะเฮ้ยไม่ต้องไอ้สัตว์แน่จริงมึงมาเฮีย Slender Man นะ
โน
เออ
เออดูมันท้าดูมันท้า
น
เฮียฮัลโหล
เอาเลยไอเอาเลยไอเอาเลยเพื่อน
แม่งรีบตายเลยเวลาตายของพวกมึงแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูว่ากูยังไม่ได้กดหลอกเลย
ไม่ไฟมันดับ
ระดับที่หลอนเลย
ไม่ตกใจจริงตอนไฟดับ
ไฟดับเป็นที่อะไรที่เกลียดมาก
เออ
ไฟดับทีกล้องแม่งซูมเลยยัดแม่
ว่าเงียบๆอีเชี่ยนี่มาหากูแน่ๆเลย
อู้ปุ๊บ เย็ดแม่กูเดินมาหา Slender Man เขามีแต่ Slender Man เดินไปหาคนนี่คนเดินไปหา Slender Man
เป็นคนดี
จะ ต้องเลี้ยงกูหรอกเฮียฆ่าใครก็ฆ่าเด้อ
แล้วตอนนี้
เลี้ยงเอาไว้
เลี้ยงพ่อกูเดินไปหาอะไรสัตว์อยู่แล้ว
เลี้ยงมันเอาไว้ไอ้
ได้เลย
อยู่ไหนอะไอ้กูเดินไปด้วย
โอ้โห เย็ดแม่
แม่งอยู่ใกล้ๆกูเลยเนี่ย
สวัสดี Slender
ไม่ยอมตาย เอาดีเพื่อน ตายยัง
กูอะไร Slender กูต่อยหน้าให้ด้วยไอ้สัตว์
อ้าวอ้าวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
อ้าว
อ่า
ไอรอนแมน
อ้าวตายหมดเลยเหรอ
อ่ะมาตายได้ไงวะ
เอาใครเป็น
ไอ้มาร์คเป็นเฮีย
ชิบหายแล้ว
นี่อยู่คนเดียวอีกแล้วอ่ะ
เอาดีเพื่อน
อ้าวมีเพื่อน
เฮ้ยมัน
เอาเยี่ยม
กดวิ่งกดอะไรไม่ได้เอาวิ่งได้นี่หว่า
ได้เอ้ยเราอยู่ในนี้ป่ะกูว่าน่าจะปลอดภัยอยู่อะ
ไหนอยู่ในไหน
ปลอดภัยวะ
เอ้ยไม่เอาไม่ท้าทายเราต้องรีบไปทางไหน
ไม่ได้ถ่ายพอไป
มาตรงรถดีกว่า
ตามไอ้กูอะตามไอ้บอกเลย เดี๋ยวไอ้นำเลยเพื่อน
ถึงตายนะเพื่อน
เชื่อใจมึง
มึงคิดผิดซะแล้ว
เย้
หากระดาษ นี่เว้ยมันมีหลักอยู่ก็คือเราต้องเดินตามทางเว้ย เนี่ยมาดูนี่
อ่าฮะ
ใช่แล้ว
นี่มึงไปทางไหนละไอ้
อ้าวชิบหายแล้ว
และแล้วเขาได้มาหาผมแล้วตอนนี้
<laughs>
Slender Slender
ตามมาครับตามมาครับ
Slender อย่านะจ๊ะอย่า
ตามไปตามไป
อย่าได้ไหม
ปิดไฟได้ปิดไฟได้ตอนนี้ โพสเดอร์มันกระจอกไอ้เหี้ยเชื่อกูดิ
ได้โปรด อย่าหลอกเราเลย
กูเลี้ยงไอ้เคียแม็กไว้ก่อน
เหี้ยอะไรฮะกูไม่น่าพูดเลย Slender แม่งเก่งว่ะไอ้เหี้ยแม่งของจริงอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
เชื่อเพื่อน
ของจริงของจริงเลยของจริงเลย
ของจริงเนี่ยของจริง เห็นไหมไม่เป็นหลักไปแม่กันเลย
เรามาที่นี่เพื่อมาทำข่าว
อู้อู้อู้ไอ้หลังไอ้หลังโอ้
อุ้ยอุ้ย โอ้โห นี่ Slender มึงหน้าขาวมากกูแบบกู้คลั่งไคล้มึงมากมึงเป็นไอดอลกูมากเลย
ไอ ขากูวิ่งไม่ออก
คอยเดินมาเพื่อน
ไอ้กูวิ่งไม่ออกไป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 
เนี่ยมึงเดินนำหน้ากูเดินถอยหลังเองเว้ยเพราะกล้องมันจะแบบเป็นแบบเป็นป้อมปราการเคลื่อนที่ได้
โอ้ โหไอ้ห่ามึงทำอะไรไม่ได้หรอกไอ้ห่า Slender
เอ้ยป้อมปราการเริ่มพังแล้ววิ่งดีกว่า
ป้อม ป้อมประกันแตก
เฮ้ยทำไมต้องมาอยู่คนเดียวด้วยไม่เข้าใจ
แต่ มึงวิ่งมาด้าน
ได้แม็กเดี๋ยวกูไปหา
ไม่เอาโอ้โหอีดอกไฟดับ
กูไฟดับไอ้ไฟดับไอ้กูไฟดับไอ้กูไฟดับ
เอาเหี้ยแล้วอุ้ย จิกะจิกะโกโห
I see you.
บิกาชู
You get you.
โอ้โห พอมึงตาย
อย่านะ
โอ้โห
เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย มันเดินใกล้
มันดูหลอดเลือดลดตรงไหนวะ
เออ
สีแดงมึงเดินใกล้ขนาดนี้นะมึงมาจับมือกูเดินไปเลยดีกว่าไอ้สัตว์จริงๆเหี้ย
Slender นายอยู่ไหนเรา
แค่นี้เหรอมีแรงแค่นี้เหรอ Slender โอ้โห
เย็นโด
ฟังกูก่อนดิไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะแค่นี้ไง แม่พูดอะไรมาว่ามาอ้าวทางเก่า
Slender อยู่ไหนเราจะไปหลอกนาย
เออเป็นไงอ่ะเอาชิ
อยู่หลังมึงอะ
อยู่หลังกูเหรอ
บหาย
<laughs> กูเนี่ยกูกำลังเดินไปหา
ไหนอยู่ไหน เดี๋ยวกูจะหลอกมึง มึงเตรียมตัวตกใจให้ดีๆ
เออเป็นไงล่ะ
เตรียมตัวตกใจนะเฮียโคตรเก่า
โอ้ดอกเอ้ยเหี้ย
<laughs>
สัตว์มาเป็นช่อเลย
เลือดออกเลย
ไอ้เหี้ยใครอยู่ข้างๆกูวะ พ่อมึงเถอะ
ทำไม
ข้างหลังไปสิไม่มีใครเลยกระจอก
สีเท้ามันบอก
อุ๊ยไอ้เหี้ยเอ้ยอุ๊ยทางตันโอ้โห กูเดินอย่างนี้ก็ได้อะ จะโอ้โห
ครับ
ไออยู่ไหนนะกูจะไปหามัน
สภาพนี้เหมือนหูร้องเสื้อเลย นะหันหลังไปทีไม่มีใครกระจอกว่ะมึงมาด้านซ้ายใช่ไหมกูเห็นกูหันไปโอ้โหชัดเลย
อู้ไฟดับไฟดับ
เปิดไฟเปิดไฟเปิด
เปิด
ไปที่หนึ่งแล้ว
Slender อยู่ข้างหลังกูชัวร์เว้ยนั่นไงกูว่าแล้วไม่น่าทักแม่งเลยสัสเลย
คนนั้นเป็น Slender โผล่มาดิโคตรกะโหลกเลยโอ้
แม่งกากไอ้ดูกูหันไปนะไม่มีใครเว้ยดูดิ
มีแรงสักเปล่าแม่ ไม่มีเป็นไง
กูแบบ
โอ้
ผิดหวังอะมันไม่มาตามคำเรียกร้องดูหันไปดิ
มันไม่ใจอ่ะ
ไม่มีเห็นไหม
เออ
ในกูหันอีกรอบนึง
ไม่
กูยังเห็นมึงวิ่งหนีกูอยู่เลย
ในกูหันอีกรอบนึง ไม่มีอ่ะไม่ได้วิ่งคนละว่า
โอ้
สู้
Slender มันไม่ใจที่ก็รู้อยู่
ไฟดับอีกแล้ว
อ้าวไฟดับแล้วนึกว่า Slender มาเนี่ยแค่จอสั่นนะคิดว่าทำอะไรกูได้ไหม
โทร
ไม่คำตอบคือไม่เพื่อน
เด้งออกมาหน้าเดสก์ท็อป
ใช่แล้ว
เออ
เว้ย
เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
ไหน Slender วะ อันนี้โอ้โหอะไรทำอะไรวะเออแค่นั้นแหละ
ไฟดับไฟดับเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาข้างหน้ากูไฟกูดับอยู่นะเพิ่งไฟฉายตากบ
เอ้า
อ๋อ power bank มาแล้วครับสบาย power bank กูชาร์จเต็ม้
ไออาร์คไปแล วไออาร์คไปแล้ว
ไปแล้ว
แปลว่าไม่ได้อยู่ที่กูเว้ย
สถานีต่อไป
สู้ๆทุกคน
ไอ
อุดมสุขสิเพื่อนมาทำไมกูล่ะ ไปอุดมสุขไปเลยไป
เป็นเหี้ยเลยอุดมสุข
อ๋อกูพอจะรู้แล้วมันคืออะไร
ไปสยามก็ได้นะเพื่อนนะ คือเราเพื่อนไหนไม่มีใครเลยอู้ Slender
โอ้โห
อะไรกัน
โคตร
เฮ้ยใครแม่งเดินไปนู่นวะน่ะ เนคไทสวยดีนะซื้อที่ร้านไหน
ลานพ่อลานพ่อมึงไง
ใครวิ่งอยู่คนเดียวนั่นนะฮะ
กูมาวิ่งเล่นนี่กูมาออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
และไม่เป็นไรเพื่อนจะมีคนตามมึงไป ลองหันหลังดิ
เราจะทำข่าวไว้
ลองหันหลังสิ ดูคนตายนะดูคนตายนะ
อ้า
หมดแรง แม็กมึงแต๋วมากดู
เฮ้ย
Slender สวัสดีครับ Slender
อุ๊ยอุ๊ยใครเป็นใครเป็น
ไอ้มาเป็นได้ไงอ่ะ
ไอ้มาร์คไปอีกแก
เอ้า
ไอ้มาร์คเป็นที่อะไรมาร์คไม่ได้เป็น
อ้าวมาร์คไม่เป็นก็อีบอทเป็นดิ
อ้าว งั้นก็แสดงว่าบอท
บอดเลยดิ
เฮียแล้วครับพี่น้อง
อ้าว
อุ้ยหวัดดีหวัดดี
ใครเนี่ย หวัดดีหวัดดี
เฮ้ยสวัสดีเพื่อนสวัสดีเอาแล้วครับเอาสวัสดีสวัสดี
หวัดดีเอ้ย
มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
สวัสดีสวัสดี
เอ้า หวัดดี
ไอ้อะไอ้มาร์ค
เฮ้ยเฮ้ยมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่มานี่
เฮ้ย
ไหนไหนไหนทางไหนทางไหน
กูอยู่ตรงอุโมงค์
นี่ก็ได้
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไป
มึงอยู่ไหนกัน
เฮ้ยเนี่ยกระดาษแผ่นที่หนึ่ง
ไปไปไป
อ๋อแผ่นที่หนึ่งเริ่มแล้ว
กระดาษแผ่นที่หนึ่ง
แผ่นที่หนึ่งอ่ะเริ่มแล้วแม่งเริ่มมาแล้วแผ่นที่หนึ่งอ่ะ
อยู่ไหนกัน
ไปไป
บอกกูหน่อย
ทาง
ไปบอก
สงสารกู
เกิดเลยที่เกิดเนี่ย
ไปบอกมัน
เถอะ สัตว์เลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งวิ่งไม่รอกูเลยดูดิไอ้สัตว์
ต้องทำอะไรก็ยอมกูกราบละบอกกูเถอะ
ไหน
มาเลยเพื่อนเลือดใครวะเนี่ย
กูมองไม่เห็นตัวมึงอ่ะ
ไม่รู้
อ้าวใช่เหรอทำไมอ่ะ
เฮ้ยจบรอบนี้กูตัดจบรอบนี้กูตัดคลิปนะ
ไม่ ตัวมึงดำไอ้เหี้ย
เฮ้ยจบรอบนี้ตัดคลิปนะเว้ย
<laughs> ได้
จบโอเค
เนี่ยท้าทาย Slender เลยให้ทุกคนท้าทาย Slender เลยเอา
หาเหี้ยอะไรมึงให้กูรวมตัวพวกมึงกันได้ไหม
<laughs>
มึงอยู่ไหนกันเนี่ยบอกหน่อย
จบ
ในป่าเฮีย
จบรอบนี้ไปหาอะไรบันเทิงบันเทิงเล่นกันก่อนดีกว่า
ไม่ <laughs> ไหวว่ะ
เออ
ปวดหัวเลย
หา ขอโหมดอื่นได้ไหม จากใจกูเลย
ได้
เฮ้ยกูอยู่ตรงบ้าน
เฮ้ยรอ
ตรงบ้านนะ
มี
เฮ้ยฝั่งขวาฝั่งขวาเฮ้ยฝั่งขวามีสีเขียวอยู่นู้นอ่ะนู่นเลยอ่ะตรงนู้นเลยอ่ะ
ไหน
เนี่ยเหี้ยพากู
อุ้ยเหี้ย เขียวเหี้ยอะไรขาวโบ๊ะเลย อะไรเฮ้ยหล่อซีนอนหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยบอกกูไม่ได้จริงเหรอมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ไม่ได้เหี้ยมันอยู่ตามทางอ่ะกูก็
บอก มันตามมันป่ามาให้กูบอกเนี่ย
มัน
มึง
ทาง
กูอยู่ในป่า
อยู่แถวไหนล่ะ
โล่งเลยอะ
อยู่ในป่าอยู่ในป่า
ทางโล่งเลยอะทางโล่ง
โอ้โห ทางโล่งมากอ่ะ
อ๋อ
อู้เสียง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 
เจนสัมผัสได้ว่ามีคนตามหลังผมมานะครับชัดเลย 2ตัว
โอ้ โอ้โหไฟฉาย
โอ้
โอ้
อะไรวะเห็นอะไรวะ
ไฟดับ
อ๋ออุ๊
ไฟดับเอาไฟดับโอ้โห
ดักเหมือนกัน
ไฟดับไฟดับไฟ
power bank power bank power bank power bank
ดับไฟดับไฟ power bank power bank พูดอย่างนั้น
โอเคมาแล้ว โอเคทุกคน
ไหนวะเนี่ยกูเดินทางโล่งยาวเลยเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้
มึงไปตู้คอนเทนเนอร์อ่ะทางโล่งยาวเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวคอยดูแม่งเดินไล่กันมา
โอ้ต้องคอนเทนเนอร์วะ เดินสวนกันไอ้เหี้ย
<laughs> เดินไปวงกลม
เฮ้ยเดี๋ยวเรามาทำรายการกันดีกว่า
ว่าวันนี้รายการอะไรดี
โอเคโอเค คนอวด Slender
ไอ้มาร์ค เฮ้ยรายการตามหาเด็กหลงด้วย
ตามหาเด็กหลง
มาร์ค
เฮ้ยไอสัตว์เอ้ยเจอที่มีส่วนของการทำแท้ง
เดี๋ยว เดี๋ยวยังไง
ทำแท้
อ่ะ
เอายัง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 
กูเปิด
โอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว
เดี๋ยวดิ
ไหนนะโอ้โหเหี้ยหวงเลยหวงเลยเฮ้ยอุโมงค์เจออุโมงค์
กูไปแล้วกูไป
ไอ้อุโมงค์
ไปเราเข้าไปในอุโมงค์ดีกว่า
ที่ไอ้มาร์คเพิ่งออกไป
อ้าวแล้วกูมาอยู่ โอ
เฮ้ยแสดงว่ามัน้ ต้องเดินสวนกับเราอะดิแต่แม่งไปอีกทางนึง
แปลว่าเราต้องเดินกลับไปดิ
เฮ้ยเฮ้ยมาทำรายการทำรายการ
แล้วกูมาอยู่ตรงรถเนี่ยนะ
โอ้ยไม่เดิน
โอ้โห
กลับไม่เดินกลับเพื่อน
มันโอ้มันมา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 
โอ้ no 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 no
มันมา โอ้โห
กลับ
โอ้โอ้โอ้แม่งมาตาม
เอาละครับวันนี้ก็มาอยู่กับรายการหาเด็กหลงนะครับ
โอ้โหไฟดับ โอ้โหไฟดับ
เอาไว้ครับ
ไฟดับ
โอ้ไฟดับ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 ส่องไฟกูทีส่องไฟกูทีส่องไฟกู
อุ้ยเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
ที
power bank power bank power bank
โอ้ โอ้ไฟดับไฟ ดับ
power bank power bank
power bank power bank
ไฟดับไฟดับ
power bank โอ้โอ้โอ้
ไฟดับ ไฟดับ
โอเคโอเคโอเค
มึงอยู่ไหนกันตอนเนี้ยมึง
ไปละ อุโมงค์
อุโมงค์อุโมงค์
ยังอยู่รวมกัน อุโมงค์
เอ้ยเปิ
อยู่ริมรั้วริมรั้วริมรั้ว
เวยกู
ดรายการเปิดรายการก่อนตามหาเด็กหลงอุ้ยเชี่ยอุ้ย
โอ้โหเปิดที่อะไร
โอ้
หลงเลย
เนี่ย
โอ
หลง้เลย
ผมยอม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 
ผมยอม แม่งเอ้ย
ตามหาเด็กหลงกับ IceSeed Gamer และผองเพื่อน
เออไอสัตว์มึงรีบหาเหอะไอ้เหี้ย
<laughs> แล้ว
อยู่
เดินอยู่
ก็เห็นแล้วก็เจอกับต้นไม้
ช่วง
กูเดินอยู่ริมรั้วยาวเลยเนี่ย
เมื่อเช้าได้
เอ้ยเหมือนกันเหมือนกันมึงเดินไปทางไหนด้านมึงเดินตรงหรือมึงเดินเฉียง
แม่งเดินวนกันไอ้เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยว เออมันเดินวนดีกว่ามึงเดินกลับมาได้ปะ
โอ้โหหลัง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 
ได้มีคน บอกว่ามีเด็กหลงที่นี่
ใช่ครับเขาเป็นน่าสงสารมากเลยฮะ
เราสามคนเลยมาตามหากันนะครับ
ใช่แล้วเขาใส่ชุดสีแดงนะครับเหมือนเป็นงานวันเด็กมาวันนี้
เดี๋ยว โอ้ยไฟฉายหมดวิ่งไม่ได้
เฮ้ยมึงเดิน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 กลับ
โอ้ ย power bank power bank
เฮ้ยผมโอ้น้อง
โอ้แบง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 
power bank power bank power bank
ไม่ โอ้แบง
แม่งเอ้ยรอดแล้ว
โอเคโอเคมาแล้วเอาวันดีหัวโล้นเลย
กูเดินติดรั้ว
ไอ
เดี๋ยว
เอ้ยไอเด็กหลงมึงเดิน มึงเดินกลับมาได้รั้วเห็นว่ามันเป็นรั้วใช่ป่ะมึงเดินหันหลังกลับมาสวนทางมาเลย
เออ หากลับมาเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยกูเดินมาตรงแสงไฟเอ้ากูมาอยู่ตรงบ้านอีกแล้วเหรอ
บ้านอะไรอ่ะ
เฮ้ยบ้านเฮ้ยตรงบ้านก็ใกล้ดิตรงนี้คือเป็นรถทุกคนก็เป็นบ้านแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
เอ้ยโอ้โหเจอเด็กหลง้
อุ้ยอุ ย
โอ้ยเย็ดเย็ด
เด็กหลงครับเด็กหลง
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
เอาเลยครับ mission complete นะเราเจอเด็กหลงเลยนะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาน้องครับไปเนี่ยไปไหนอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กหลงอีกคนนึงใช่ไหม
เอากูไปแล้ว
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วหากระดาษ
ไปแล้วตามสี่คนเดินตามมาเลยเงี้ยไปเลย
โอ้ยพี่ผมอยากจะร้องไห้ผมอยากจะร้องไห้
<laughs> อย่าเพิ่งร้องไห้พวกกูจะร้องไห้ก่อนมึงอีก
ไอ้ minute later
หายไปหลายตาอะไรเหี้ย
เดี๋ยวมันมาแล้วมันมาแล้วเหี้ยสั่นยิกๆเลย
เออใช่วง
โอ้หลัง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 โอ้หน้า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 ไอ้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 
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ตาย
แม่งดักทางมาดักทางมาดักทาง
ไอ้เหี้ยแม่งขู่แม่งโคตรเถื่อนเลยสัส
มาดักทางกู
สวัสดีไอ้เอาไอ้หาย
เอาดิเพื่อน เอาหาย
เฮ้ยอาร์คอาร์คอาร์คข้างหลังเฮ้ย
ไอ้ เดี๋ยวเครบ
เอาไอ้อะ อ๋อเออ
เดินตรงไปทางนู้นเดินตรงไปทางนู้นทางป่านั่นทางป่านี่ เอาไปดิ
อุ้ยข้างหน้าไอสัตว์แม่งอยู่ตรงรถบรรทุกเลยข้างหน้ากูเห็นเลยอุ้ยหน้าขาวโมไอสัตว์
ถามจริง ไปเดินตรงไปเดินตรงไป
อุ้ยไฟดับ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 
อุ้ยอุ้ยข้างหลังข้างหลัง
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
หลังโอ้ โห
โอ้โห
โอ้ชัดเลย
ไม่นะ no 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 โอ้โห
อุ้ยแม่งดักของแสงเลยเฮียอ้าวหลงแล้วเหรอทีมงานมาช่วยผมทีผมไม่
อะไรวะ
ไอ้ทำไม
ไหวแล้ว
ไม่ครับคุณ
เอาสมจริง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นแวบๆอุ้ยไอ้มันอยู่ใกล้ๆมึงเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่อ่ะ
ไอ้มันเดินไปแล้วไอ้มันเดินไปแล้วไอ้
โอเค
จุดจบจุดจบไอรอนแมน
เพื่อน ทีมงานครับผมเห็นหุ่นแล้วครับทีมงานจะให้ผมทำอะไรต่อครับกอดใช่ไหมกอดหุ่นใช่ไหม
เลียหุ่นครับเลีย
เลี ยเลียที่บีม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียอุ้ยแป้งแคร์มาแล้วแป้งแคร์มาแล้ว
เสียงใครวะ
ตอนนี้คุณออกโตพุสก็ได้อยู่ที่หลุมศพแล้วไฟก็ดับเรียบร้อย
โอ้ชิบหายแล้วเอ้ยหลุมศพคุ้นๆไว้เดี๋ยว ไปเอ้ยให้เดี๋ยวบอกเอ้ยให้ทีมงานบอกว่าให้กูไปทำอะไรบ้างดีกว่า
คุณนายครับโอ้
อุ้ยผมเจอแท้งครับผมแปลว่าต้องเกี่ยวกับการทำแท้งแน่เลยฮะ
คนละแท้งไอ้ห่า
ใช่
อะไร
เอาล่ะคุณไอ้คุณลองเข้าไปดู
โอ้ยผมเจอบ้าน
เฮ้ย
นะครับเผื่อมีกระดาษ
บ้านนี้มันเป็น เหมือน
รู้จัก
ทีมงานครับผมเข้าไปในบ้านแล้วทำไงต่อครับผม
ต้องเข้าไปทุกห้องฮะ
อ๋อ
อุ้ยหำ
ต้องครบทุกห้องฮะ
อุ้ยอุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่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 ย
โอ้ย
Slender อยู่ในบ้านเฮ้ย Slender จะเข้าบ้านแล้ว
อุ้ยเชี่ยโอ้โหแม่งดักอะโอ้โหแม่งของจริงว่ะไอ้สัส
นั่นไง หนีครับหนีครับไม่
บ้านไหนเนี่ย
ไหวอย่าฝืนครับไม่ไหวอย่าฝืน
ไม่ไหวจะฝืน
เนี่ยกูไม่ไหวแล้วเนี่ยมึงไม่ให้กูฝืนตลอดเลยนะ
<laughs> คุณออกมาสิครับคุณจะอยู่ทำเหี้ยอะไรเอา
หากระดาษครับ
ตอนนี้
อู้ไฟดับ
Slender ไปแล้วนะ เฮ้ย
โอเคครับ
เมื่อ
มันอยู่ชั้นใต้ดินนี่หว่า
กี้ดูกล้องไออยู่ตกใจพร้อมแม่งเลย
ถามจริง จะเอ๋ตึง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 คู่ไอ้ Slender
เปิดเป็นไฟเทคเลย
คุณน้าครับคุณเดิน้ริมรั้วไปยาวๆเลยนะครับ
โอ ยข้างล่างจริงด้วย
โอเคครับผม ทีมงานผมทำอะไรต่อครับเดินแล้วไงต่อครับ
เออที่
เดินไปเรื่อยๆเลยครับ
โอเคครับ
เอ้ย Slender ไปยังวะ เฮ้ยเจอกระดาษ
ไปแล้ว
ตอนนี้
ว่ะ
Slender มันอยู่แถวบ้านอ่ะที่เรารู้อ่ะ
โอเค
บอกแค่นี้
แง่
ทีมงานนะครับ
แง่
ผมเจอห้องใต้ดินนะครับเราต้องเข้าไปหรือเปล่าครับเนี่ย
ถ้าคุณอยากเจอ Slender คุณก็ลงไปดูครับ
โอเคครับ
เสียงมันคุ้นๆไว้เฮ้ย
เฮ้ย
เอาละครับ
อุ้ยนี่ไง Slender โผล่ขึ้นมาแล้วเอาไว้อยู่ข้างนอกแล้ว
ทำไมมีเสียง
Slender
เชี่ยแล้ว แล้วตอนนี้ผมก็เจอกับบ้านร้างนะครับผม มีเตียงนะครับน่านอนเหลือเกินนะฮะถึงจะไม่มีฟูก นะครับ มีหลอดไฟที่ไม่ได้จ่ายมาเป็นปีนะฮะเหมือนโรงเรียนใครบางคน
แล้วตอนนี้คุณอาร์คก็ได้เห็นแสงวิบวับวิบวับบางอย่าง ไม่รู้ว่านั่นจะเป็นกระสือหรือเปล่า
เฮ้ยข้างในมีอะไรอ่ะ
ผม
เรา
ไม่
เจอไฟ
จะให้คุณ
แน่
Slender จุดไฟแน่เลย Slender จุดไฟ
อาร์ควิ่งเข้าไปดูนะครับ
แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว Slender เผาบ้านกูแล้วผมเจอไฟสีแดงครับผม
ว่ามึงจะโดนเผาแล้วแหละไอ้
ร้อนแรงจุดไฟกัน
เดี๋ยวนะอันนี้มันเป็นไฟอะไรครับทีมงานครับนี่ไฟนะครับคุณทีมงานผมเป็นไฟคุณทีมงานผมเป็นไฟคุณทีมงาน
คุณไนท์ครับ
มือ
อ๋อ
ทีมงานครับ
สั่นแล้วมือสั่นแล้วไอ้มือสั่นแล้วฮะ
ลองเดินเข้าไปดูเลยฮะ
ทีมงานครับผมไม่ไหวแล้วครับ มันน่ากลัวเหลือเกิน
คุณหนีออกมาครับหนีไม่ไหวจะฝืนเดี๋ยวผมโทรเรียกทีมงานให้เข้าไปรับครับ
โอ้โห
สัตว์ทีมงานหนีเป็นคนแรกครับผม อุ้ยโอ้โห
มึงก่อนเลยเอาเลยมึงก่อนเลย
ก็แล้ว
กูให้ก่อนเลยให้ประธานก่อน
กล้วยก่อนนะโอเคนะแม็กบอกเลยเพื่อน
จบครับผมแค่นี้แหละวันนี้
สัตว์อย่าพึ่งใจเย็น
ฝากกด dislike กด
ดิ
unsub ด้วยนะครับ
ซับสไครไอ้สัส โอเคก็รายการรายการอะไรนะ
ตามล่าหาเด็กหลงครับ
อุ้ย ใช่ รายการตามล่าหาเด็กหลงแล้วก็รายการตามล่าหากระดาษหลงแล้วก็รายการตามล่าหา Slender อีหน้าขาวหลงนะฮะก็จบเพียงแค่นี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe คุณวิเตอร์ไฟดับ
ออคโตปัส
ออกโตปุสซี่
มีเตอร์ไฟดับ อุ้ยไฟดับไฟดับไฟดับอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นพี่น้องใจเย็น
ออค
ขอ กด Subscribe Mr. Octopus นะฮะแล้วก็ผม IceSeed นะครับผมแล้วก็อย่าไป dislike แล้วกันนะฮะอย่าด่าด้วยนะฮะโอเคด่าแม็กได้คนเดียว
อย่า dislike แต่ unsub ได้ครับ
ตากูนะตากูนะ
unsub พี่อะไร โอเคก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับโอเคบ๊ายบายวู้ฮู้เย่ลืมพูด
อ่ะ โอเคอ๋อ
โอเค
อ่านไม่ได้
<laughs>
กระดาน
โอเคกูปิดไฟละดูดิมันจะหลอกได้ไหม
เฮ้ไม่ได้ว่ะ
เอาเลย
อยู่ใกล้เกินต้องเหยียบออกมาอีก
อุ้ยเชี่ยอุ้ย
ไอ้หลังกล่องนั้น
มันต้องแอบก่อนมั้งมันต้องไม่แอบไม่เห็นน่ะ
ไม่ อ๋อรู้แล้วรู้แล้วหันหลังเว้ยพวกเราหันหลังก่อนมาร์คมึงเหยียบมาเท่ากูดิ
กดถอยถอย
อู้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 จับเลยอู้หูอู้หูจ่าอยู่กับซีนนจ่าอยู่กับซีนน
ตายตาย
เดี๋ยวมึงกดเดี๋ยวมึงกดเดี๋ยวมึงกดเผยด้วย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs>